เกิดและเติบโตที่อเมริกา ราชาแห่งมอเตอร์ไซค์ Honda GoldWing จากรถแรงสู่รถทัวริงทางไกล ปัจจุบันนี้มอเตอร์ไซค์ Honda GoldWing ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในฐานะสุดยอดรถทัวริงทางไกล เป็นราชาแห่งมอเตอร์ไซค์ที่ผสานความหรูหรา สะดวกสบาย และขุมพลังไว้อย่างลงตัว เรื่องราวการเดินทางของ GoldWing จากรถสปอร์ตสู่รถทัวริงระดับพรีเมียม นั้นน่าสนใจอย่างยิ่ง เริ่มต้นจากการตอบสนองความต้องการของนักบิดชาวอเมริกา ที่มองเห็นศักยภาพของ GoldWing รุ่นแรก ในฐานะรถที่เหมาะสำหรับการเดินทางในระยะไกล ซึ่งวิวัฒนาการนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของ Honda ต่อตลาด และความมุ่งมั่นในการพัฒนารถจักรยานยนต์ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่อย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ ต้องย้อนกลับไปที่ GoldWing รุ่นแรก หรือ จี แอล พัน ที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ในเวลานั้น จี แอล พัน ถูกวางตำแหน่งให้เป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด หนึ่ง ลิตร โดยเครื่องยนต์สี่สูบนอน ระบายความร้อนด้วยน้ำ ที่เรียกได้ว่าล้ำสมัยมากในยุคนั้น ทำให้ จี แอล พัน ไม่เพียงแต่มีพละกำลังที่เหนือกว่าคู่แข่ง แต่ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ราบรื่น โดยแรงสั่นสะเทือนที่น้อย และจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ อย่างไรก็ตาม ผู้ใช้งานชาวอเมริกันกลับมองเห็นศักยภาพของ จี แอล พัน ที่เหนือกว่าการเป็นแค่รถสปอร์ต พวกเขาเริ่มนำ จี แอล พัน ไปใช้ในการเดินทางระยะไกล ขับขี่เป็นกลุ่ม และออกผจญภัยตามท้องถนน ซึ่งนั่นเองคือจุดเริ่มต้น ที่เปลี่ยน GoldWing จากรถสปอร์ตไปสู่รถทัวริงอย่างแท้จริง Honda เล็งเห็นถึงแนวโน้มนี้ และใช้เวลา ห้า ปีในการศึกษาตลาด และพัฒนารถรุ่นต่อไป จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ GoldWing รุ่นที่ สอง หรือ จี แอล หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ถือกำเนิดขึ้น
ที่
โดยมุ่งเน้นไปที่การตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ ที่ต้องการใช้ GoldWing ในการเดินทางระยะไกล จี แอล หนึ่งพันหนึ่งร้อย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดสิบห้า ซีซี ที่เน้นแรงบิดมากกว่าพละกำลัง ฐานล้อที่ยาวขึ้น เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสาร ระบบการสะเทือนหลังแบบถุงลม พร้อมระบบ Equalizer และล้อ Comstar การออกแบบได้รับอิทธิพลจากรถครุยเซอร์ในยุคนั้น โดดเด่นด้วยไฟหน้า และแฮนด์บาร์ที่เป็นเอกลักษณ์ เบาะนั่งคู่แบบแยกนวม และเครื่องยนต์ดูกลมกลืนไปกับตัวถังขนาดใหญ่ ที่สำคัญ การผลิต จี แอล หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถูกย้ายจากประเทศญี่ปุ่น ไปยังโรงงานในโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นการยืนยันว่า GoldWing ได้กลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เกิด